สวัสดีค่ะ สวัสดีมีโชคกันทุกๆท่านค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องไม้สวยงามคุณแหม่มค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ แล้วก็พูดคุยทักทายกันได้ค่ะ แนะนำกันได้นะคะ มีอะไรสอบถามเรื่องไม้ต้นไม้ก็พูดคุยกันได้ค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับช่องเราตลอดมานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปโชคเก้าชั้นก็แล้วกันค่ะ นำเสนอสัก 5-6 กระถางนะคะ โชคเก้าชั้นต้นนี้ไม้ในกระถาง 8 นิ้วค่ะ ลายดี ด่างสวย ออกเป็นสีชมพูนะคะ ทรงดีทรงสวย compact form ค่ะ เป็นลูกผสมบิวตี้นะคะ Black Beauty ต้นนี้อยู่ที่ราคา 1,500 บาทรวมส่งค่ะ สวยงามมากนะคะ compact form สวยที่สุดเลยต้นนี้นะคะ หวานหวานนะคะ มีเสน่ห์มากสำหรับต้นนี้ 1,500 บาท ไม้ในกระถาง 8 นิ้วค่ะ รวมส่งแล้วนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะสำหรับต้นนี้ สวยวันสวยคืนแน่นอน คนเลี้ยงต้องภูมิใจแน่นอนค่ะ จริงๆน้องออกเป็นสีชมพูนะคะ แต่ว่าช่วงนี้แดดจัดแดดร้อนนะคะ สี drop ลงเป็นธรรมดาค่ะ ต้นต่อไปค่ะ บิวตี้อีกต้นหนึ่งนะคะ Black Beauty อีกต้นหนึ่ง Beauty จะเป็นลักษณะใบแบบนี้อะค่ะ ใบเขาจะเป็นแบบใบกลมนิดๆ แล้วก็จะมีหยิกข้างๆนะ ลงลักษณะเหมือนใบโพแบบนี้ค่ะ สวยมีเสน่ห์นะคะ ต้นนี้ 8 นิ้วเช่นกันค่ะ 1,300 บาทรวมส่งค่ะ ทรงดีทรงสวย compact form นะคะ 1,300 บาทรวมส่งสำหรับโชคเก้าชั้นด่างต้นนี้นะคะ ออกเป็นสีชมพูนะคะ ต้นต่อไป Black King ค่ะ Black King Black King จะเป็นไม้ดำที่ดำเงามันนะคะ แบบนี้ค่ะ หายากนะคะ Black King ที่สวนของเรามีแค่ต้นเดียวเองค่ะ มีแค่ต้นเดียวไม่อยากให้พลาดนะคะ ท่านใดที่ ยังไม่มีพอน้องจะดำเงาแบบนี้สวยมากๆค่ะ Black King ค่ะ ต้นนี้ 1,000 บาทรวมส่งค่ะ ไม้ในกระถาง 8 นิ้วนะคะ 8 นิ้ว หลังใบยังแบบยังดำเงาเลยนะคะ มันๆเลยนะคะต้นนี้สุดยอดจริงๆ หายากนะคะ มีกระถางเดียวในสวนเราค่ะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ออกเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูป้ายนะคะ เป็นไม้ดำม่วงนะคะ ใบยาวๆหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ชมพูเข้มๆด่างป้ายนะคะ ราคา 600 บาทรวมส่งไม้ในกระถาง 8 นิ้วค่ะ ต้นต่อไปค่ะ ไม้ดำนะคะ ไม้ดำลูกผสม การูด้าค่ะ ทรงดีทรงสวยนะคะ ทรงดีทรงสวยลักษณะใบเป็นแบบ ใบแข็งอยู่นะคะ ใบแข็งเหมือนจะเป็นแบบว่าลูกผสมของเศรษฐีเงินหนาด้วยนะ ต้นนี้อยู่ที่ 390 บาทรวมส่งค่ะ ไม้ในกระถาง 8 นิ้ว ต่อไปดำอีกต้นหนึ่งนะคะ ใบชิดคอมแพคนะคะ สวยมากๆค่ะต้นนี้ ใบเยอะใบหนาแล้วก็ใบไม่มีเสียสักใบเลย compact form แบบสวยสุดๆ 8 นิ้วค่ะ ราคา 390 บาทรวมส่งค่ะ กระดูกสวยชัดมากค่ะต้นนี้นะคะ สวยวันสวยคืนแน่นอนค่ะต้นนี้ห้ามพลาดนะคะ 0993170133 นะคะ ไม้สวยงามคุณแหม่มเบอร์นี้ใช้เป็น ID Line แอดเข้ามาได้เลยสอบถามได้เลยนะคะ ต่อไปต้นต่อไปนะคะต้นนี้เป็นไม้ชมพูนะคะ ชมพู หลังใบก็ด่างกระจายสวยนะคะ ฝั่งนี้ตอนแรกๆเหมือนจะไม่ค่อยด่าง แต่ว่าใบยอดมาด่าง สรุปแล้วด่างครบแล้วนะคะ มาครบแล้วนะคะ ความด่างมาครบแล้วค่ะ ต้นนี้จะออกเป็นสีชมพูอยู่นะคะ แต่ว่า แดดร้อนก็ซอฟลงมาหน่อย drop ลงมาหน่อยนะคะ ราคา 1,500 บาทรวมส่งไม้ในกระถาง 8 นิ้วค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ 1,500 บาทรวมส่งค่ะ ห้ามพลาดค่ะต้นนี้ ต้นต่อไปค่ะ ต้นต่อไป 700 บาทรวมส่งค่ะต้นนี้เป็นลักษณะใบออกเป็นทรงใบยาวๆนะคะ ไม่ถึงกับเป็นเรเนซองส์นะคะต้นนี้แต่ว่าเป็นลักษณะใบเหมือนใบพาย ก็สวยเก๋ไปอีกแบบนะคะ ทรงใบ 45 องศานะคะ ไม้ทรงใบ 45 องศาก็คือทรงสวยเห็นไหมคะทรงเนี้ยเหมือนอัญญะต้นนี้ค่ะต้นนี้ 9,000 บาทคือทรงใบเขาทรงใบแบบ ตั้ง 45 องศาสวยเก๋อีกแบบหนึ่งนะคะ ออกเป็นสีชมพูนะคะออกเป็นสีชมพูหน่อยหนึ่งนะคะต้นนี้เปิดที่ราคา 700 บาทรวมส่งไม้ในกระถาง 8 นิ้วค่ะ 700 บาทรวมส่งนะคะต้นต่อไปค่ะลูกผสมพันแสนนะคะลูกผสมพันแสน เห็นไหมคะพันแสนลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีออกเป็นสีทองสนิมนะคะ เป็นสีทองสนิมนะคะ ทรงคอมแพคนะคะ ใบแบบว่าก้านสั้นก้านชิดนะคะ สวยงาม 8 นิ้ว 1,800 บาทรวมส่งค่ะต้นนี้นะคะ 1,800 บาทรวมส่งไม้ในกระถาง 8 นิ้ว ต่อไปค่ะ ด่างสวยสเตียแบบนี้นะคะ ด่างกระจายทุกใบสวยสเตียแบบนี้นะคะ ต้นนี้อยู่ที่ราคา 800 บาทรวมส่งไม้ในกระถาง 8 นิ้วค่ะ ต่อไปค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ ราคาย่อมเยา ต้นนี้ 300 บาทรวมส่งค่ะ น่าจะเป็นด่างขาวเหลืองนะคะ 300 บาทรวมส่งก็ถือว่าด่างกระจายดีนะคะ ด่างกระจายสวยดีค่ะ ต้นนี้สีทองนะคะ สีทอง หายากเหมือนกันนะคะ ไม้เมล็ดสีทองกระถาง 8 นิ้ว 400 บาทรวมส่งค่ะ ลูกผสม คิงเรนนะคะ คิงเรนออกเป็นสีชมพูนะคะต้นนี้คิงเรนต้นนี้ สวยงามค่ะ 790 บาทรวมส่งค่ะ ไม้ในกระถาง 8 นิ้วค่ะ ต่อไปค่ะ ต้นนี้ลูกผสมทับทิมสยามนะคะ กระจายแบบทับทิมนะคะต้นนี้ด่างดีด่างสวย ลักษณะทรงใบแบบนี้ไม้ในกระถาง 8 นิ้วด่างทุกใบนะคะ ใบยอดมาก็ด่างดีนะคะต้นนี้เปิดที่ราคา 1,000 บาทรวมส่งค่ะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะ มาดูไม้สีแปลกอีกต้นหนึ่งนะคะ จะออกเป็นจริงๆน่าจะเป็นแบบว่าโทนใบออกเป็นใบชมพูนะถ้าเขาโตขึ้นน่ะแต่ว่ารอดูว่ารอลุ้นดูว่าโตขึ้นมันจะแบบมาชมพูได้ขนาดไหนตอนนี้ยังเป็นสีสนิมอยู่นะคะชมพูนิดๆเข้ามาแล้วนะคะ 1,000 บาทรวมส่งไม้ในกระถาง 8 นิ้วถ้าเป็นโทนใบชมพูแล้วก็มีสีอื่นตามมาจะเป็นลูกผสมพาร่ำรวยค่ะเหมือนต้นนี้จะเป็นโทนใบออกเป็นใบชมพูนะคะแล้วก็จะมีสีเขียวแทรกในใบนะคะพวกนี้จะเป็นลูกผสมพาร่ำรวยต้นนี้อยู่ที่ 2,500 บาทรวมส่งไม้ในกระถาง 10 นิ้วค่ะพาร่ำรวยต้นนี้ ชมพูทั้งใบแล้วก็จะมีสีเขียวๆแทรกมาแบบนี้นะคะ ต้นนี้มีตำหนินิดหนึ่งตรงมุมใบเพราะว่าแดดจัดแรงมากนะคะช้ำใบนิดหนึ่งค่ะ 2,500 บาทรวมส่งค่ะกระถาง 10 นิ้วค่ะ ต่อไปคิงเรนอีกต้นหนึ่งค่ะ คิงเรนด่างขาวนะคะ สวยงามนะคะ สวยงาม คิงเรนจะเป็นใบใหญ่ใบหนานะคะ ประมาณนี้แล้วก็ทรงใบคอมแพคมากค่ะต้นนี้อยู่ที่ราคา 690 บาทรวมส่งมาค่ะ ปิดที่ต้นสุดท้ายกันดีกว่า ต้นนี้ 1,200 บาทรวมส่งค่ะ ต้นสุดท้ายหวานเจี๊ยบสวยมากๆนะคะ กับไม้ราคาเบาๆต้นนี้นะคะต้นนี้อยู่ที่กระถาง 6 นิ้วค่ะ แต่สวยแต่เล็กแต่น้อยเลยนะคะโตขึ้นอนาคตสวยแน่นอนนางงามประจำสวนได้เลยนะคะต้นนี้ 1,000 บาทรวมส่งค่ะ 0993170133 ไม้สวยงามคุณแหม่มนะคะสนใจต้นไหนก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะยินดีนะคะพร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งทันทีเลยค่ะ โอนปุ๊บส่งได้เลยในวันถัดไปนะคะไม่มีการดองไม้เอาไว้นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจแม่ค้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ